อย่าหลงไปจริงจังอะไรให้มันมากนัก เพราะทุกอย่างมันไม่จริง มันไม่จีรังยั่งยืน เฉพาะในชาตินี้ชาติเดียว เราก็เป็นกันมาหลายอย่าง เป็นเด็ก เป็นคนแก่ เป็นคนเจ็บ สุดท้าย เราก็จะเป็นคนตายเหมือนเหมือนกันทุกคน ก็ความจริงของตัวกู มันก็มีเท่านี้แหละ เพราะฉะนั้นขอให้พัฒนาจิตพัฒนาใจ เอาศีลธรรมเข้าสู่จิตใจ เอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราไปน้อมนำปฏิบัติ นั่นแหละมันจะเป็นประโยชน์ต่อจิตต่อใจของเรา ทำใดๆก็ไร้ค่า ถ้าไม่ทำ อัตตาตัวตนมีมากเท่าไหร่ก็ทุกข์มากเท่านั้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลก